สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Godji Family กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็พากันมาทำบุญที่วัดตาลเอนนะครับตำบลตาลเอนอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ ซึ่งก่อนวันเข้าพรรษา1วันนะครับ ที่นี่ก็มีขนบธรรมเนียมที่ไม่เหมือนใครครับ นี่ก็เป็นธรรมเนียมที่มีสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนี้เลย ก็คือชาวบ้านนะครับนำสำรับมาถวายพระสงฆ์นะครับ ให้พระสงฆ์เป็นผู้ตักบาตรพระพุทธ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ยังไงก็รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารับฟังเกี่ยวกับ ประวัติของวันอาสาฬหบูชาแบบคร่าวๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธนิกายเถรวาท อาสาฬหบูชาย่อมาจากอาสาฬหปูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ อันเป็นเดือนที่ 4 ตามปฏิทินของประเทศอินเดีย ตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งมักจะตรงกับเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหาคม แต่ถ้าในปีใดมีเดือน 8 2 หนก็ให้เลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือน 8 หนหลังแทน วันอาสาฬหบูชาได้รับการยกย่องเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อ 45 ปีก่อนพุทธศักราช ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 คือวันอาสาฬหะปูรณมีดิถี หรือวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นกาสี อันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ การแสดงธรรมในครั้งนั้นทำให้พราหมณ์โกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ประกอบด้วย โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมของพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรม หรือบรรลุพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน ท่านจึงขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระสาวกและภิกษุองค์แรกในโลก และทำให้วันนั้นมีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลกอีกด้วย คือมีทั้งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้วันนั้นถูกเรียกว่าวันพระธรรมหรือวันพระธรรมจักร อันได้แก่วันที่ล้อแห่งพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมุนเป็นครั้งแรก และวันนั้นก็ยังถูกเรียกว่าวันพระสงฆ์คือวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และยังจัดว่าเป็นวันพระรัตนตรัยอีกด้วย
เจอความสุขใจนะครับ เขาบอกว่า ใจดีเป็นธรรมนะครับ ใจดำเป็นภัย ใจใสเป็นสุข
แม่ชีอยู่โพธารามค่ะ
อ๋อ อยู่ใกล้บ้าน
ญาติอยู่โพธาราม เนี่ยคนเนี้ยเก่งช่วยงานเวลามีงานวัดก็จะช่วย สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างนั่งรถไกลเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ยังไงคนที่ดูมาถึงจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สาธุ